อุ้ย
อุ้ยเรามาถึงจุดพักแรกครับ
ตี
เราเจอของยักษ์ครับ
ตีเบาๆจะเป็นบุญนะครับ
เขาเขียนว่าตีเบาๆเป็นบุญจริงๆนะ เบาไปเปล่า ที่คุณแรงไปคุณผมตีบ้าง
โอ้เป็นบุญ <laughs> โอ้โห โอ้ยนี่คุณแตะฮะไม่ได้เรียกว่าตี
นี่ตีเบาๆเป็นบุญคุณเห็นไหม
อืม แล้วก็
มามาแล้วก็ด้านข้างนะครับก็มี
คุณ
ระฆัง
อืม
ระฆัง
จะเป็นธรรมเนียมที่เรามาวัด
เรียงรายครับ
ก็ต้องสักนิดสักหน่อยให้คองให้รู้ว่าแบบว่าเรามาถึง
ใช่ แล้วจุด จุดนี้ก็ มองขึ้นไปเห็น แต่ว่าไม่เห็นยอดนะคือมุมนี้
แสงอาทิตย์ส่องมาพอดีเลย
ไม่แต่เหลี่ยมเหลี่ยมมุมของ ของมุม
อืม
วิหารด้านบนมันจะบังยอดอยู่ครับมุมนี้มองไม่เห็น
อืม แล้วขึ้นมาได้นิดเดียวก็ถือว่าไม่ได้สูงเท่าที่ตาเราเห็นเนาะ
แต่ว่าอันนี้เป็นจุดพัก ไม่สูงครับแต่ผม
ความเป็นจริงเรารู้สึกว่าแบบว่าก็ไม่ไม่ค่อยสูงมาก
ไม่แต่ผมคิดว่าฐานฐานของวัด ของภูเขาทองเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ที่ยกสูงขึ้นมากว่า พื้นถนนทั่วไปอยู่แล้วนะเพราะนี่เดินขึ้นมานิดนึงเนี่ยดูดิ
อืม อืม
เห็นไหมคุณมองออกไปด้านนอกนี่คือโอ้โหแดดเปรี้ยงโคตร
นี่ ใช่
เจ๊ดครับ
นี่จะหกโมงเย็นแล้วนี่คิดดูซิ
อื้อหือ นั่นน่ะดิ
อืม ยังกับเพิ่งสิบเอ็ดโมง
ร้อนเปรี้ยงมากครับ
แต่ก็ดีอย่างครับเห็นอะไรชัดเจนดีเคลียร์ดี
ใช่ครับ
ครับ
นี่คิดว่าน่าจะยังไม่ถึงสามร้อยสี่สิบสี่ขั้น
เออว่ะ เฮ้ยโอ้เริ่มเห็นวิวกรุงเทพแล้วพี่โป้ง
สมัย สมัยตอนแบบ เด็กๆเหมือนช่วงมหาลัยเนี่ย
ครับ
ผมเคยมีแบบท้าทายกับเพื่อนด้วยนะ
ว่า
วิ่งแข่งกันขึ้น
ภูเขาทองเนี่ยเหรอ
ภูเขาทองใช่ครับ
แล้วเป็นไงเอาจริงหรือเปล่า
เอาจริงครับ ก็วิ่งแข่งกันขึ้นไปแหละครับก็ไม่มีอะไร
เหรอ
ก็ก็
ตอน
ก็เหนื่อย
ตอนนี้ตอนนี้ท้ากับผมไหม
ได้นะครับ
ว่าเราจะตายที่ขั้นไหน
ไม่ตายแล้วครับ
เออ เริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะ เออ
ใช่ครับแต่ว่า ดูแล้วหลายๆคนเขาก็
นี่ก็คือเกือบเฮ้ยนี่จะถึงแล้วพี่โป้ง
ขึ้นมากันชิวๆใช่ครับ
เออไม่เยอะ เออ
นี่เรียกว่าเป็นจุดพักอีกจุดหนึ่ง
เออ อันนี้ก่อนที่จะขึ้นตัวยอดวิหารข้างบน
ครับ